วันนี้ได้โอ่งมาครับ ก็เลยจะมาใส่ต้นไม้ทำบอนไซครับ ทำเป็นไม้จิ๋ว ต้นเบญจมาศเงิน ก็เข้าลวดครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นทรงลีลาตามใจนะครับ บิดบิดไปมา ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงครับ รอติดตามชมครับ ต้นเบญจมาศเงินก็ได้มาจาก กิ่งชำนะครับ พอดีตัดออกจากต้นแม่แล้วก็มาชำไว้ครับ ก็บิดไปบิดมาครับ บิดซ้ายบิดขวา แล้วก็ ตั้งยอดขึ้นมาครับ ก็เสร็จแล้วครับ เป็นเบญจมาศเงินในโอ่งครับ ไม้จิ๋วๆน่ารักน่ารัก